เอาละครับเจ้าอุ้มธีรทรนะ
ครับ กระดาษเลยครับ
เตะเตะ
อ่า
เอาละลูกแรกครับ
ธีรทร
ธีรทรเราจะ
ตักตะวันตะวัน จะทำได้ไหม ลูกที่โอ้ย เฮ้ โอ้โหยิงตรงตัวใช้เท้าซ้ายยิงครับลูกมันก็กิ้งไปช้าเข้ามือตัก อ้าวตักตักเซฟแล้วมายิงเองเลยครับแม่
เอาแล้วฮะเจ้าตักดีกีครับฟุตซอลมหาลัยครับ
ตักเอ้าเอ้าเอ้า เอ้า เอ้า แกไปยิงครับแกยิงกับพี่เหรอ โอ้โห โอ้อะไรครับเนี่ยคุณแพ้ คิดไม่ออกครับ
ไม่ไม่อยากจะเชื่อเลยฮะ
จะเริ่มแล้วครับแกยิงตรงกลางสองคนเลยครับ
อันนี้เอาไงครับ
เป็นโบโบ เอา ยิงตรงตัว ลูกนี้สองคืนนะผม แหมผมดู Masaboh ที่เจ้าแดงนี่ไม่ยิงนะฮะแหมตัวดีเลยตัวโหดไม่ได้ยิง
ประตูเจ้าหวานปากปากเลยฮะ
สอง เป็น
โอ้โห
เฮ้ย
สวยงามฮะ
เรียบร้อยน้องเพลงยิงไปแล้ว สี่ศูนย์ลูกนี้ยิงไม่
เพราะฉะนั้น ลูกนี้ถ้าเกิดจับได้
ยิงไม่เข้านี่แพ้เลยนะแพ้เลยครับ
แพ้เลยครับถ้ายิงไม่เข้าแพ้เลยฮะ
มีศูนย์แต้มครับต้องไปตัดแต้มอาริโก้ที่หลัง ลูกนี้ครับ
ไหลมา
ลูกนี้หวาน
ขวา
หวาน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 เลยเอาหน่อยเอา ไอ้ ลูกนี้ไม่เข้าทุกคนเลยครับ
เดิน เชิญผู้เล่นกลางสนามครับเชิญผู้เล่นกลางสนามก่อน
เดินมาได้แกหนาวแรกลายเลยครับ
เชิญผู้เล่นกลางสนามก่อนครับ
แรกลายจับไม้จับมือเลย
เชิญผู้เล่นกลางสนามก่อนครับเจ็ดผู้เล่น
แม่
เชิญผู้เล่นกลางสนามก่อนครับ
น่าเกลียด FC นะจุดโทษไปสามแต้มไปเลย
โอ้โหมันจริงๆฮะสำหรับบอลหญิงคู่แรกฮะ
มันมากครับเสียงหายเลยครับเลย โอ้โห